ดัดแหนบดีแม็กจัดให้ค่ะ นี่สีแดงมาแต่ไกลเลย กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะ วันนี้มาส่งงาน Isuzu ดีแม็ก คันนี้ค่ะ ลูกค้าเข้ามาต้องการจะดัดแหนบลงอีกจากเดิมจ้า มาถึงก็ไม่ใช่ปัญหาเลย คุยกันเรียบร้อยเสร็จก็ลุยงานกันเลยค่ะ วันนี้ลูกค้ามาเย็นหน่อยเนาะ ก็จะเสร็จมืดๆหน่อย <laughs> โอเคค่ะ ขึ้นแม่แรงถอดสามขาถอดล้อถอดโช้คแล้วก็ถอดแป้นจ้าคลายหัวน็อตด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังให้เรียบร้อย โอเค อ้าว มาคลายเพื่อจะเอาแป้นออกจ้า หลังจากคลายแล้วยกแป้นออกค่ะทุกคน อ่ะ ยกเพลาสามขาใส่ดึงแหนบด้านหลังลงแล้วก็ดึงแหนบด้านหน้าลงเสร็จแล้วก็ยกไปกันเลยค่ะ บู๊บไปจ้า อ่ะ เสร็จแล้วทำอะไรต่อ อ่ะ ช่างหนังก็จะวัดก่อนนะคะ วัดอยู่นั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วก็ถอดแหนบบรรทุกออกเพื่อจะเอาตับหลักขึ้นไปดัดจ้า แหนบบรรทุกก็กองที่พื้นนั่นนะ แล้วก็มาเริ่มดัดกันเลยค่ะคุณขา อ่ะ เสร็จแล้วรอบแรกมาจ้ะ ลงอีกเยอะไหม นี่รอบแรกเหรอ รอบที่สองไปจ้า ได้หรือยัง อ้าว ไม่ได้ไปใหม่ค่ะ รอบที่สามได้หรือยัง ได้หรือยังคะ อ่า ได้แล้วขึ้นตับใหม่เลยจ้า แล้วก็จะดัดไปอย่างเงี้ยค่ะ จนกว่าแหนบด้านซ้ายด้านขวาจะเท่ากันนะคะ ที่ร้านจะไม่มีการดัดแหนบเผื่อเนาะ เพราะว่าบาง บาง มันแล้วแต่สูตรของแต่ละร้านเนาะ แต่ที่ร้านเนี่ยจะไม่มีการดัดเผื่อซ้าย ซ้ายขวาจะไม่มีการดัดเผื่อค่ะ ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะ โอเค เสร็จแล้วประกอบเลยค่ะ ได้ระยะที่ต้องการเห็นไหมแหนบเท่ากันเป๊ะเลยค่ะคุณขา อ่ะ ช่างก็วัดก่อนเพื่อจะเอาไปประกอบค่ะ เสร็จแล้วก็ยกไปที่รถกันเลยค่ะ มืดแล้วเห็นไหมล่ะ <laughs> เริ่มมืดแล้ว ใกล้จะมืดแล้วก็ต้องรีบเร่งงานนะคะ เพราะถ้ามืดมันก็จะทำงานยากเนาะ โอเค ใส่หูด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่ด้านหน้าต่ออัดให้เรียบร้อยเลยค่ะ เอาสามขาออกค่ะ เอาชุดโหลดวาง ใส่แป้นจ้า เดี๋ยวจะขันน็อตที่สแลกด้วยมือก่อนนะคะ ร้านสตางค์ล้อโตเนี่ยอยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์นะคะ โอเค เสร็จแล้วอัดด้วยบล็อกไฟฟ้าแล้วก็ต่อด้วยบล็อกลมเลยค่ะ มืดแล้วทุกคนค่ะ มืดแล้วค่ะ เปิดไฟกันแล้วค่ะ เสร็จแล้วใส่โช้คเลยจ้า อ่า เรียบร้อยแล้ว ลงรถเลยค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ใส่ล้อเลยจ้า เดี๋ยวก็จะได้เห็นทรงรถแล้วเนาะ โอเค รอสักครู่นะคะ ขออนุญาตขันน็อตด้วยมือก่อนค่ะ กันน็อตปีนเกลียวเสร็จแล้วอัดด้วยบล็อกลม อ่ะ เรียบร้อยแล้วขึ้นแม่แรงเพื่อจะเอาสามขาออกจะได้เห็นทรงรถแล้วจ้า นี่เลย ปึ๊บ ฟึบ เรียบร้อยแล้วค่ะ ลงมาจากเดิม นี่ อ่า โอเค เข้าที่ยัง เข้าที่เรียบร้อยแล้วจ้า วัดปอนส่งงานลูกค้าได้ค่ะ มาเย็นกลับมืดเลยสำหรับคันนี้ไงก็ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้าน เดินทางปลอดภัยค่ะ ขอให้สนุกทุกการขับขี่ ขอบพระคุณค่ะ